โลโลโลสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้นะครับเรานำเสนอข่าวในเชิงอุบัติเหตุการเสียชีวิตนะครับ นักแคสเกม วัยรุ่นนะครับ ดาวรุ่งมาแรงเจ้าของเพจ Omnuay หรือว่าที่เด็กๆรู้จักกันในนาม Omnuay GTA นะครับ ก็วัยเพียง 17 ปีนะครับ ขับบิ๊กไบค์ ไปท่องเที่ยวที่ย่านนครนายกนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ก็ถือเป็นนักแคสเกมที่ เป็นดาวรุ่ง แล้วก็กำลังมีผลงานเนี่ยที่คาดว่าจะขึ้นมาเป็นนักแคสเกมต้นมือต้นๆของประเทศไทยนะครับในเพจ Facebook เนี่ยมีคนติดตามหลักแสนคนเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งจะมา stream ลง YouTube นะครับ ถือว่าเป็น เด็ก ยุคใหม่ยูทูบเบอร์นักแคสเกมวัยเพียง 17 ปีนะครับ ที่ต้องจากไปก่อนวัยอันควรนะครับ จากการ ขับขี่บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ที่ Omnuay เขาขับเนี่ยเป็นยี่ห้อ Ducati นะครับ Panigale นะฮะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าจากที่ไปสืบข้อมูลมาก็ราคาประมาณ 700,000 700,000 700,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ มีความแรงนะครับ มี อัตราเร่งแล้วก็ความเร็วแรงม้าเนี่ยอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วนะครับ การขับขี่ก็ จากข้อมูลที่ได้รับทราบมาก็คือ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ แล้วก็การขัดข้องของตัวรถหรืออะไรสักอย่างนะครับทำให้คุมรถไม่อยู่ แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนกับต้นไม้นะครับ รถเนี่ยสภาพรถเนี่ยเละเลย ส่วนตัว Omnuay เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือแล้ว ก็ถือว่าเป็น ข่าวที่ช็อกวงการนักแคสเกมหรือยูทูบเบอร์นะครับ ยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์รุนแรงทะลุโลกด้วยนะครับ เรามีข่าวความคืบหน้าสังคมโซเชียลหรือว่าข่าวทั่วไปในกระแสมาฝากกันทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ